เห็น
อุ๋งอิ๋ง
น้องอุ๋งอิ๋งเมื่อวานเมื่อวาน
ครับ
อยากให้เฮียพูดถึงอ่า
ล่าสุดเห็นน้องบินมาถ่ายคือแบบน้องดูเป็นคนสู้มาก
บทบาท ใช่แล้วก็ บทบาทของน้องคือเหมือนหลายคนก็ยังจะพูดประมาณว่าน้องอาจจะยังไม่เหมาะสมกับ
อ๋อ
กับการเป็นโค้ชเพราะว่า
โอ้
ณเวลานี้แบบหมอลำรายการหมอลำไอดอลก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วแต่ก็ยังมีแบบ
ใช่ใช่ครับ
ยังไม่เห็น
ใช่เหรอน้องเหมาะเหรอ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ คำตอบเนี้ย เอ่อ ส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
ไม่ยากเลย เอ่อ ผมเชื่อเหลือเกินว่า การเป็นครู เอ่อ เราเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ หรือว่าคนที่เจออะไรมาเนี่ย มันเป็นการเรียนรู้ที่ถูกต้อง หรือว่าตรงจุดที่สุด
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเนี่ยอายุ สิบหก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปีนี้ สิบเจ็ด แล้ว
ค่ะ
แต่น้องเนี่ยเจอ drama มาเยอะมาก
อืม
เคยเห็นไหมครับ น้องไม่เคย น้องไม่เคยโพสต์ หรือพูดอะไรที่มันเป็นในเชิงลบเลย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าเนี่ยไม่ใช่ครูจริงๆเหรอ
อืม
สมมุติน้องที่มาสมัครในไอหมอลำไอดอลครับ วัยน้องก็มี
อืม
ถามว่าถ้าน้องมาอยู่ใน ใน ใน ในฐานะหมอลำไอดอลเนี่ย ระหว่างเขาไปปรึกษาอุ๋งอิ๋งกับปรึกษาเฮีย คิดว่าเขาจะปรึกษาใคร เขาก็ต้องปรึกษาวัยเดียวกัน ดังนี้เนี่ยคือสิ่งที่มันไม่เหมาะสมจริงๆเหรอ
อืม
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วทุกคนต้องยอมรับว่า เอ่อ น้องอุ๋งอิ๋งก็เหมือนกับเด็กที่มาตามความฝัน
ค่ะ
ก็คือน้องที่มาเรียน เอ่อ มาอยู่ในหมอลำไอดอลเหมือนกัน
ก็เหมือนเพลงเขา
ใช่ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ทำ ทำอย่างไรถึงจะเป็นอย่างพี่อุ๋งอิ๋งได้ จะมาถามเฮีย เฮียตอบได้ไหม
อืม
ถูกไหม ถามพ่อเอ๊ะ ก็อาจจะมีในแนวทางของ เอ่อ สิ่งที่พ่อเอ๊ะเคยทำมา ถูกไหมฮะ
คือ เฮียเฮียมองแค่ว่าอยากให้น้องอะเป็นแรงบันดาลใจของคนที่เข้ามาในรายการหมอลำไอดอล
อืม ถูก ใช่ หรือน้องเจออะไร หรือเจออะไร น้องสามารถที่จะถามพี่อุ๋งอิ๋งได้ หรือน้องอุ๋งอิ๋งได้เลย เพราะว่าเขาเจอมาหมดแล้วจริงๆ
อืม
เพราะคือใน
ใช่
อืม
หมอลำไอดอลผู้สมัครก็คือเรียกได้ว่ามันมีทุกช่วงวัย
ใช่
ในวัยที่แบบห่างจากน้องอุ๋งอิ๋งไม่เยอะมันก็มี
ก็มีทั้งก็มีทั้งอ่าเป็นเด็กที่บ้านอาจจะไม่ได้แบบ
ไม่ได้มีอ่
มีเออไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
า
ที่มาสมัคร
ๆก็คือ เรียกว่าหมอลำส่วนใหญ่อะบริบทคล้ายๆอุ๋งอิ๋งเกือบหมด
อืม
ก็คือที่บ้าน
เริ่มจากเด็กแต่อายุน้อยด้วย
ใช่เริ่มจากเด็กอายุน้อย แล้วก็ หนึ่ง ตามความฝันของพ่อแม่ที่อยากให้เป็น
อืม
สอง อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ support ครอบครัว เพราะเห็นแม่กับพ่อลำบาก
ใช่
ส่วนใหญ่เหมือนไม่ เขาไม่ได้แบบแต่งขึ้นมานะฮะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า story คล้ายๆกันหมด
เป็นอย่างนี้เกือบทุกคน ใช่ เป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะว่าต้องเข้าใจว่า เอ่อ ทาง เอ่อ ต่างจังหวัดเนาะ หรือภาคอีสานเนี่ย ครอบครัวที่เป็นฐานะ เอ่อ ค่อนข้างยากจนเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ เอ่อ หลายๆคน เขาเรียกอะไรนะครับ เอ่อ เขาเรียกคำว่าการศึกษา
ครับ
พ่อแม่หรือครอบครัวไม่สามารถส่งเสริมให้เรียนได้ขนาดนั้นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพอพอเป็นลูกอ่ะก็มองเห็นพ่อแม่ลำบากก็อยากที่จะช่วยเหลือครอบครัวอันนี้สำคัญมาก
จริงๆเฮียว่า story มันก็คล้ายๆกันหมดแล้วเพราะอะไร
ใช่
อืม
ทำไมอุ๋งอิ๋งมันถึงแบบมีความแบบ
มีความ
เอ่อความที่ว้าวกว่าคนอื่นหรือมีกระแสที่มากกว่าคนอื่น
อ่ะ
จากที่เฮียสัมผัส
เฮียขอตอบในมุมเฮียนะ เพราะว่าเฮียตอบแทนคนอื่นไม่ได้
อ่า อ่า
ทุกครั้งแรกอ่ะที่น้องอุ๋งอิ๋งเอ่อเขาเรียกนะมีชื่อเสียงขึ้นมาเฮียก็ไม่ได้เคยสัมผัสน้องก็ถามก็รู้สึกเหมือนกันว่าคือเราก็ต้องดูว่าเออเสียงเสียงประมาณไหนเสียงน้องก็ดีระดับหนึ่งแต่เทียบกับคนที่ดีที่สุดก็ไม่ขนาดนั้นอ่ะพูดตรงๆเนาะแล้วอะไรล่ะก็ไม่มีคำตอบนะจนมาทำรายการหมอลำไอดอลนี่แหละครับได้คำตอบเลย
อืม
ไม่ต้องไม่ยากเลยฮะอยู่กับน้องแล้วมีความสุข
อืม
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆน้องน้องพูดออกมาเป็นธรรมชาติแล้วก็เอ่อเขาเรียกนะมันไม่มีการปรุงแต่งอ่ะไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆนะฮะ
ปรุงแต่ง
อืม
ยกตัวอย่างในรายการเห็นไหมฮะที่เวลาแม้แต่พี่ซีแซวอย่างเงี้ยฮะน้องก็พูดออกมาตามความรู้สึกของน้องเลยซึ่งมันเป็นธรรมชาติอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่หมอลำชอบ
ค่ะ
ไม่ใช่ผมว่ามันไม่ใช่หมอลำหรอกทุกวงการแหละ
อ๋อ
อยากชอบอะไรที่มันไม่ต้องปรุงแต่งชอบความเป็นตัวของตัวเองแล้วแล้วมอบความสุขให้เขาได้
อืม
เอ่อผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ดูน้องอ่ะจะต้องหัวเราะหรือยิ้มตามที่น้องเป็น
ค่ะ
ในคำพูดที่น้องพูดหรือกิริยาที่น้องแสดงออกมาไม่ใช่คนอื่นเลยเราเองเรายังเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม
ก็เชื่อเหลือเกินว่าคนอื่นก็เป็นเหมือนกันแน่นอน
แล้วที่ผ่านมาร่วมงานกับน้องมา
อืม
เฮียเห็นอะไรในตัวน้องพัฒนาแบบ
ครับ
เขาเรียกว่า สิ่งที่แบบน้องแบบพัฒนามากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะถ้าถ้ามันมีสองบทบาทเนาะ
ค่ะ
กายภาพบุคลิกภาพอันนี้เห็นไหมฮะพัฒนาขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
สวยขึ้น
อา
แต่งตัวสง่าขึ้นเห็นไหมอันนี้ทุกคนเห็นด้วยตาตัวเองอยู่แล้วนะไม่ต้องถามส่วนเรื่องเอ่อความคิดเนี่ยทุกๆสัมภาษณ์เอ่อสื่อมวลชนไปเคยสัมภาษณ์น้องเยอะอยู่แล้วเห็นไหมทุกๆคำตอบเคยเป็นคำตอบที่เอ่อปรุงแต่งไหมหรือว่าเป็นคำตอบที่เตรียมกันไหมไม่มีถามทันทีน้องตอบทันทีเห็นไหมฮะ
อา อา
มันเป็นอะไรที่น้องพัฒนาตลอดไม่มีมุมลบเลย
อืม
ผมไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบบคลั่งนะแต่ว่าทุกๆครั้งที่เวลามันมีคลิปน้องผมก็เข้าไปดู
อืม
เวลาสัมภาษณ์ผมจะดูว่าน้องตอบแบบไหนแล้วความคิดน้องเป็นอะไรเห็นไหมฮะมีคนรักมีคนเกลียดน้องพูดเสมอเลยอีล่ารับได้หมดเออใครรักก็ขอบคุณใครไม่รักก็จะปรับปรุง
ค่ะ
เนี่ยเป็นคำตอบที่น้องจะพูดเสมอแล้วเราเนี่ยเราเลยรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่มันไม่สามารถสอนกันได้
อืม
มันเป็นธรรมชาติที่มันต้องเขาเรียกอะไรนะพรสวรรค์
ค่ะ ใน
อืม
ใน ในฐานะที่วันเนี้ยเฮียมาเป็น
ครับ
อ่า เจ้า เขาเรียกว่าอะไร อ่า เขาเรียกเจ้าของพรอเจกต์ใหญ่หมอลำ Idol เฮียมองถึงอนาคตของ
ใช่ครับเจ้าของโปรเจกต์
ของ ของอุ๋งอิ๋งอะ แบบเหมือน เหมือน เหมือนแบบเราแค่รู้สึกว่าเด็กคนเนี้ยอนาคตจะไปในทิศทางไหนได้บ้าง จะสามารถเป็นซูเปอร์สตาร์แบบ โอ้ย ที่เปรี้ยงกว่านี้อีกได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ระยะเวลาเนาะเป็นเครื่องพิสูจน์
ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ มันจะไปได้ขนาดนั้นหรือยั่งยืนขนาดนั้นน่ะอยู่ที่ตัวน้อง
ค่ะ
และแล้วผมก็เชื่อว่าน้องมีจิตใจหรือมีความมีความมีความคิดหรือความตั้งมั่นอย่างนั้นอยู่แล้ว เชื่อเหลือเกินว่าเป็นไปได้สูงมาก
อืม
จากจากที่สัมผัสกับน้องเนาะเพราะว่ายังไม่คือ
ค่ะ
ยังไม่ถึงปี
คุยกับน้องอ่ะยังไม่เคยได้ยินน้องบอกว่าเหนื่อยไม่อยากทำหรือว่ามันมันเหนื่อยแฮงหรือไม่ไม่มีเลยนะฮะ
ก็ใช่ ก็ล่าสุดก็อดหลับอดนอนมาถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ถูก ยัง อย่างนั้นยังไม่เคยบ่นเลยฮะ
อา
ไม่รู้จะด้วยจะด้วยความคิดหรือด้วยถูกสอนมาหรืออะไรผมไม่รู้แต่ว่าเราเราเราคำนวณจากสิ่งที่เราเจอต่อหน้ามันไม่มีตรงนั้นเลยดังนั้นอนาคตเนี่ยพอมันไม่มีอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะสะสมความแข็งแกร่งให้น้องแล้วน้องก็จะกลายเป็นชินกับมันแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่ฉันต้องเจอต้องทำเพราะฉะนั้นพอคนรู้สึกแบบนี้หรือเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปถึงตรงนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เฮียหน่อยค่ะเฮียหน่อยรู้สึกยังไงมั่งกับความดังของน้องตอนนี้แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนคนเขาก็จะชอบมาจับโยงในหลาย
อืม ครับ
ๆ เรื่อง
ครับ
รวมแม้กระทั่งรายการของเฮียหน่อยเอง
ครับ
หมอลำไอดอลที่บอกว่ารายการเราเนี่ยมันเปรี้ยงได้เพราะมีน้องทีมของเพชรบ้านแพงเข้ามา
โอ้โฮอันนี้ก็ต้องยอมรับทุกอย่างทุกๆทุกๆสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนคนเดียวแล้วทำได้ทุกๆสิ่งอย่างมันต้องเกิดจาก
ใช้แรงขับเคลื่อน
จากแรงขับเคลื่อนจากกลุ่มคน
กระแส
หนึ่งคนสองคนสามคนมันมันมันช่วยกันหมดครับมันถามว่ามันต้องมองเป็นอย่างนี้ครับมองเป็นว่าสุดท้ายแล้วอะทุกคนได้ไหม
อืม
ถ้าได้คือวินมีความสุขคำว่าได้ของผมคือไม่ใช่ผลประโยชน์นะฮะหมายถึงความสุขเอ่อดูรายการหมอลำไอดอลมีความสุขไหมถ้ามีความสุขได้แล้วแล้วคนที่มาอยู่ในรายการเอ่อได้ทำงานได้พัฒนาผลงานตัวเองไหมได้เป็นเอ่อบุคคลที่ทำให้คนในสังคมรู้จักเพิ่มขึ้นไหมวินไหมเอ่อตัว Workpoint เองได้ในสิ่งที่ต้องการไหม
อืม
ผมมองแล้วเนี่ยสามส่วนเนี้ยวินหมดเลยก็เลยไม่เคยก็เลยไม่คิดว่าจะต้องไปพูดว่าคนไหนทำให้เกิดใดๆทั้งสิ้นมันทั้งสามส่วนนั่นแหละทำให้มันเกิดถ้าถามผม
อืม อืม
นะครับ
เฮียหน่อยค่ะแล้วจากกระแสรายการของหมอลำไอดอลของเฮียหน่อยเองเนี่ยแหละมันทำให้กลายเป็นว่าตอนเนี้ย
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
สื่อเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มมีการทำตามในหลาย
สนใจ เออ
ๆ ช่องทีวีใหญ่ๆ
ใช่สื่อเริ่ม
ที่จะทำคล้าย ๆ กัน
สื่อเริ่ม
จริงเหรอครับ
มาสนใจหมอลำ
เออ
จบ จับ
ใช่
มาสนใจหมอลำแล้วก็อาจจะ
จับจับต
มาจับทาง
ทำคอนเทนต์อะไรที่
า
หมอลำ
มัน
โอ้ย
เริ่มจะมาสัมภาษณ์หมอลำ
คล้ายๆกัน
นั่นยิ่งยิ่งยิ่งดีใจยิ่งถูกใจกับผมเลยครับเพราะเป็นสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าผมเนี่ยรู้จักหมอลำมาสองปี
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเนี่ยหมอลำมันดีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
มันดีของมันอยู่แล้วแบบดีจริงๆเพราะว่าเราสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเนาะ
อืม
มันเหลือแค่อย่างเดียวว่าเมื่อไหร่จะมีคนเอาไปตะโกนบอกว่ามันมีของดีอยู่ตรงนี้นะ
อืม
หันมาดูกันหน่อยอย่างเงี้ยฮะและยิ่งตอนนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ทุกคนพูดอย่างเงี้ยผมยิ่งมีความสุขเลยครับมันจะทำให้หมอลำเนี่ยเป็นที่รู้จักของทั้งประเทศอย่างที่บอกเลยว่าหมอลำอีสานรู้จักอยู่แล้วแต่เหลืออีกสามภาคนะที่ไม่รู้จักขนาดนั้นถูกไหมมันคือซอฟต์พาวเวอร์จริงๆถ้าเกิดสามภาคนี้ได้รู้จักเท่ากับเท่ากับว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ผมมันสำเร็จแล้วจริงๆ
ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดทั้งสี่ภาคครบหมดรู้จักหมดแล้วแล้วไปต่อถึง เมืองนอกได้ นั่นแหละครับ complete
เฮียคะจะมีโอกาสที่จะจัดเป็น
ครับ อืม
รวมถ้าถ้าโปรเจกต์หมอลำไอดอลจบแล้วเราได้ผู้ชนะหรือเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จะมีโอกาสที่จะจัดแบบหมอลำในกรุงเทพแบบว่าสิบวันสิบวงติดกันอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออ
ทำไมเหมือนมานั่งในใจเฮีย <laughs> โปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ใช้คำว่าอะไรนะฮะ มันมีภาพใหญ่คือสมมุติว่า Go คือ A ใช่ไหมฮะอันนี้ฮะคือ
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปถึง A
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น A ไอ้คำตอบนี้มีอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่ามันจะมาในภาพไหนและเกิดเมื่อไหร่
อืม
อ่า
อืม
ครับผม
แบบนี้มันจะต้องมีการคุยกับทางอ่ากระทรวงวัฒนธรรมทางรัฐบาลที่จะต้องจับมือกันเพื่อที่จะผลักดันให้ตรงเนี้ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ซึ่งเนี่ยฮะเริ่มคุยเริ่มจริงๆไม่ใช่เริ่มคุยตั้งแต่ทำรายการนะฮะก็มีการวางแผนตรงนี้ไว้อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยแล้วยิ่งตอนนี้นะครับยิ่งต้องขอบคุณรัฐบาลมากเลยครับเขาเห็นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเขากะตั้งใจที่จะเอ่อเอาหมอลำเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้จริงๆเพื่อส่งให้ยูเนสโกเพื่อเอ่อบันทึกว่าเป็นของประเทศไทย
มรดก
อันนั้นมรดกโลกใช่ดังนั้นตรงนี้ชัดเจนเลยครับเขาตั้งใจมากแล้วมันก็จะประจวบเหมาะเขาเรียกว่าอะไรนะครับมันถูกที่ถูกเวลาใช่ครับ
ใช่ คือตอนนี้อย่างหลายๆหลายเอาพูดถ้าอย่างนี้อย่างหลายๆวงก็มีโปรเจกต์เกี่ยวกับอย่างปฐมก็จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับบิ๊กห้างห้างบิ๊กซ
ครับ ครับ อาแมะมิเมเอ่อ
ี บิ๊กซีใช่เอ็
เอ็กกันใช่ไหมครับ
การ
กการ
ครับ
อ่า
อย่างระเบียบก็จะมีกับเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างของเฮียเองอย่างอีสานนครศรีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จะมีแบบ X กับ
อ่าไปค่ะ
ใช้ ต้องต้องแยกต้องแยกงี้ครับเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดคืออีสานนครศรีเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่วงของเฮีย
อ่า
มันเป็นวงของทุกคนที่อยู่ในวง
อ่าค่ะ
แยกก่อนนะครับคือเอ่อทุกๆวงเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นกิจการของครอบครัวหรือประกอบสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อดูแลทั้งครอบครัวของเขา
อืม ค่ะ
แต่อีสานนครศรีเนี่ยไม่ใช่
อืม
อีสานนครศรีเนี่ยเป็นวงที่เฮียกับบอสโน้ตเนี่ย
อ่า
ทำเอ่อเขาเรียกตกกระไดพลอยโจรแล้วมันมันเกิดเกิดตั้งขึ้นมาแล้วมันไปได้
มันปัง
มันเอ่อใช้คำว่ามันไปได้แล้วกันเนาะถ้าเกิดมันปังก็จะดีใจมากมันมันมันไปได้ก็เลยบอกกันว่างั้นตรงนี้ให้กับเอ่อทีมงานทุกคนเอ่อบริหารแล้วก็เลี้ยงชีพตัวเองให้ได้ส่วนเฮียกับบอสอ่ะไม่ได้ไปมองเรื่องเรื่องผลประโยชน์ตรงนั้น
อ่า <laughs> ดูแลร่วมกัน อ่า
เราเองอ่ะมีธุรกิจหลักกันอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วดังนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเป็นวงที่ไม่เหมือนทุกวงเลย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องต้องเป็นเจ้าของวงกันเองเนี่ยครับมันเลยมันเลยจะไม่เป็นอย่างนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้ามีโอกาสดีๆหยิบยื่นมาไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ได้ก็ช่างถือว่าเป็นเอ่อของขวัญพิเศษให้กับเอ่อชาวทีมงานละกันครับอืม
อ่า อ่า อ่า
ครับ
แล้วอย่างนี้จะมีแบบว่าเฮียจะแบบว่าพาหมอลำเดินสายไหมอย่างไปแบบไปภาคใต้นานๆทีเราจะมีหมอลำที่แบบอย่างระเบียบคือก็เคยไปเกาะสมุยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮียจะแบบอยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์คืออยากจะพาหมอลำเดินสายไปทั่วประเทศ
ครับ นี่คือสิ่งที่เอ่ออย่างที่บอกว่าเราต้องการไปทุกภาคที่ไม่เคยดูหมอลำถูกไหมฮะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยฮะคือเป้าหมายหลัก
อืม
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของราคา
อืม
ค่าเดินทาง ค่าน้ำมัน
เพราะว่าต้องบวกเพิ่ม <chuckles>
ใช่ครับอย่างเนี้ยเราจะหา กำลังหาวิธีการทำยังไงที่ภาคใต้ก็เสพในราคานี้ได้
อา
อันเนี้ยมันอยู่ในขบวนการที่ต้องเอาไปวางแผนกันซึ่งทำได้
ค่ะ อืม
ถ้าเราตั้งใจและเรามีเป้าหมายอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ขอ ขอเวลานิดหนึ่ง
มันเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับพรอเจกต์นี้
ครับ เกิดขึ้นแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮียค่ะอย่างสมมุติว่าถ้าในกรณีที่เราได้เอ่อเขาเรียกว่าได้ตัวแทนเนาะน้องๆ
ครับ ครับ
ผู้ชนะ
ที่ได้เป็นผู้ชนะแล้ว
เป็นแชมป์
ครับ
อย่างที่เฮียบอกไปวงอีสานนครศรีมันมันเป็นการที่เราวงเราไม่เหมือนคนอื่น มันมีโอกาสไหมที่เฮียแบบว่าจะลุกขึ้นมาปลุกปั้นแบบสร้างวงเป็นเรื่องเป็นราวจากตัวน้องผู้ชนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ มาสร้างวงให้น้องหรือว่า
ใช่หรือแบบมาอยู่ภายใต้แบบว่าสังกัดเราหรือวงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำวงเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ๋อ จริงๆ เอ่อ จากที่เราคุยกันนะครับ เราต้องการให้น้องที่เป็นหมอลำ Idol เนี่ย เป็นเหมือนกับทูตวัฒนธรรม เพื่อไปบอกกับทุก ๆ ภาคว่าหมอลำคืออะไร
อา
ใน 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 ในบริบทที่แบบซอฟต์หน่อย ไม่ใช่แบบแขก เอ่อ หมอลำจ๋าจนฟังไม่รู้เรื่อง ดังนั้นตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นวงไหนที่เป็นหมอลำสามารถดีลแล้วก็ติดต่อเพื่อที่จะ
อ๋อเป็นเป็นแขกรับเชิญขึ้นได้
ได้หมดเลย เราจะทำในบริบทที่ เอ่อ คนภาคอื่นสามารถเสพตรงนี้ได้
แล้วอย่างงี้ก็น้องผู้ชนะก็มีโอกาสที่จะได้ไปเป็นทูตวัฒนธรรม
ครับ
หรือเผยแพร่วัฒนธรรมที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ อันนี้เป้าหมายหลักเลยครับ
อ
โอเค
ครับ
ืม
ครับ
น้องก็สามารถร่วมวงกับวงอื่นๆได้
ได้ทุกวงเลยครับ
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเกิด สี่ วงหลักที่เป็นโคชเนี่ยครับ เขาต้องการเราต้องให้ priority ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเขาปั้นของเขามาครับใช่
อาเฮียคะขออนุญาตถามอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
คืออยากรู้ว่า เห็นโคชแต่ละคนน่ะค่ะ
ครับ
กำลังแบบว่าเลือกลูกทีมเข้าไป อะไร
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ จะมีโอกาสที่แบบ เฮ้ย คนที่ไม่ชนะ
แต่เขาจะเอาไปร่วม
จะเอาไปอยู่ขึ้นวงอะไรเขามีคุย
วงกับของเขา
เขามีคุยกันบ้างไหมคะที่แบบเฮ้ย
เออ
เข้าตาแต่แต่แบบเอามาขึ้นวงเราดีกว่า
อันนี้มัน
อะไรอย่างเงี้ย
ใด ๆ เลย ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่ทำให้หมอลำโตตามโจทย์เรา
ค่ะ
และน้องสร้างงานได้ตัวเอง
อืม
เราไม่มีปิดกั้นครับ
ค่ะ
อยู่ที่การต้องมานั่งคุยกันว่า เอ่อ เอาน้องไปทำอะไรและต้องยังไง
ค่ะ
ดังนั้นเรา เราเองเรามีพื้นฐานของการทำหมอลำอยู่แล้ว เรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่จะเอาไปทำต่อคืออะไร เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายกับเราเลย เพราะว่าเราเหมือนเป็นพ่อของเขา ถูกไหมครับดังนั้น
อืมค่ะ
อะ จะเอาลูกเราไปทำอะไร เป็นแบบไหน คุยกันเคลียร์จบทำได้หมดเลยครับ
ค่ะ อ่า เฮียคะ
อืม
ขออนุญาตถามว่า
ครับ
ตอนเนี้ยเริ่ม เขาเรียกว่าอะไร ประสบความสำเร็จไปแล้วใน ใน ใน
ระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ใน เขาเรียกว่าอี
<chuckles>
พี แรกเนาะจะมี
ครับอา
เขาเรียกว่า จะมีซีซันสองไหม
อีพี
ซีเอาซีซั่นแรก
เออซีซันแรก
อา
จะมีซีซันสองไหมครับ หมอลำไอดอล
สิ่งเนี้ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมวลชนเท่านั้นเลยครับ
อืม
อืม
ถูกไหมครับ ถ้ามวลชนบอกว่ามันดี
ค่ะ
แล้วมัน มัน มันอยากให้มีขึ้นอีก เวิร์คพอยท์ทำแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเลยอยู่ที่ผู้ชมเลยครับ เพราะฉะนั้นเฮียขอจริงๆครับ ถ้าชอบมันจริงๆ แล้วก็อยากให้มันอยู่กับ เอ่อ ความเป็นไทยของเราเนาะ และอยากที่จะให้มันอยู่คู่กับประเทศไทยจริงๆเนี่ย ช่วยแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ส่งพลังให้ทาง เวิร์คพอยท์ เขาสัมผัสได้ว่าสิ่งเนี้ยควรทำต่อ เขาทำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม นั่นก็
แสดงแสดงว่าเฮีย
มันมันผ่านทางไหนล่ะ ผ่านทางผู้ สนับสนุนของเราอย่าง
อา
เอ็ม ร้อยห้าสิบที
อา
โอ เอเอ่อ
เออ
ไดกิน โตโยต้า หรือใดๆที่สนับสนุนในรายการทั้งหมดนี้ฮะคือสิ่งนี้นะคือสิ่งที่จะทำให้
อืม
Workpoint เขาบอกกับเราได้ว่าเออทำต่อได้
อืม
อย่างเงี้ยครับคำประมาณนี้